เรื่องนี้ที่ก็เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ ซึ่งในช่วงสายที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีนั้นได้แถลงเกี่ยวกับเรื่องของวาระแห่งชาติในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้เนี่ยนะคะ คราวนี้ถามว่า รัฐบาลอยากจะแก้หนี้อย่างให้กับประชาชนคนไทยเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ ต้องมีหน่วยงานหรือสถาบันต่างๆ ที่ขยับเข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือกันและหนีไม่พ้นว่าก็จะต้องเป็นธกส.แล้วก็ออมสินด้วย ทั้งสองธนาคารนี้นะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร แล้วก็รวมถึงธนาคารออมสิน พร้อมที่จะดำเนินการตามมาตรการแก้หนี้นอกระบบนะคะ โดยจะดูแลหลังจากการไกล่เกลี่ยแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างหนี้นอกระบบแล้ว เรื่องนี้ทางนายกฤษดาจีนะวิจารณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้ร่วมแถลงนโยบายแก้ปัญหาหนี้นอกระบบที่เป็นวาระแห่งชาติ โดยในส่วนของกระทรวงการคลังจะดูแลลูกหนี้นอกระบบ หลังจากที่มีการไกล่เกลี่ยและปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วสามารถกู้เงินจากโครงการต่างๆของธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ทั้งเพื่อนำไปแก้ไขหนี้นอกระบบและพัฒนาอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ สำหรับโครงการของออมสินที่รองรับนโยบายนี้มีสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบให้กู้สูงสุดต่อราย 50,000 บาทระยะเวลาสูงสุด 5 ปีสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อยสำหรับนำไปส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กู้สูงสุด 100,000 บาทระยะเวลาสูงสุด 8 ปีกำหนดอัตราดอกเบี้ยตามความสามารถในการชำระของลูกหนี้แต่ละรายส่วนธกส.มีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งนำที่ดินทำกินไปจำนองหรือขายฝากเมื่อไกล่เกลี่ยและปรับปรุงโครงสร้างหนี้นอกระบบแล้วจะมีสินเชื่อเพื่อให้แก้ไขปัญหาสูงสุดต่อราย 2,500,000 บาท ส่วนเจ้าหนี้ที่ต้องการดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ขออนุญาตพิโกไฟแนนซ์ธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดภายใต้การกำกับกระทรวงการคลังซึ่งเปิดให้ประชาชนสามารถดำเนินธุรกิจสินเชื่ออย่างถูกกฎหมายได้ในพื้นที่โดยกำหนดทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาทโดยขณะนี้มีผู้มาจดทะเบียนแล้ว1,000 กว่ารายซึ่งพิโกไฟแนนซ์นั้นให้ปล่อยกู้ได้แต่ไม่ให้รับฝากเงินค่ะ